มาครับ แรงต้นซีอย่างเถื่อน ช่วงนี้ผมจะเล่นตัวหลักๆก่อนนะครับเช่นแหวกโพลันแล้วก็กวางเนาะ เพราะว่าต้องเอาตัวไปที่เราชินมือไปสู้กับพวกเขาก่อน ถ้าเอาตัวแบบไม่ค่อยชินไปเดี๋ยวจะแตกเอานะ เจอมันเถื่อนนะ ต้นซีซั่น โอ้ยเดินอ้อมไหมวะเนี่ย ไม่น่าอ้อมโอเคได้อยู่นะ ต้นซีเซอร์มันเถื่อนครับมาเป็นตี้กันเนาะ ถ้าเอาตัวที่เราไม่ถนัดไป จะล่วงเอา ตีไปก่อนนะ โอ้ เจ็ดสองเครื่อง โอเคเป่าฮิวต้นเรือหรือเปล่า ไปเชื่อไปเคลือบเครื่องก่อน มาแล้วต้นเรือ คันจมูก <laughs> โอ้ยังได้อีกเว้ย เรียบร้อย เทเทยัดเลยดีไหม เครื่องไหนวะ เครื่องนี้เหรอ เดี๋ยวว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โคตรเถื่อนเลย น้ำหอมด้วย น้ำหอมก็เล่นยากอยู่เด้ออุ้ยติดแล้ววะ เครื่องเตรียมนั่นไง นะตึงจัด <laughs> โคตรตึง ขนาดเอาตัวสนามเล่นยังตึงเลยถ้าเอาตัวแปลกๆมานี่ผมว่าเละครับ <laughs> นะลุยกันต่อครับ คนป่าอยู่เจอละคนป่านั่นไง เห็นละโอ้เทเดอร์ไม่อยากเจอเลยนะ อันนี้ก็ได้ยากเหมือนกันนะครับ ดูมันฉีกดิโอ้โหหาย แน่ เวนเนอร์กดบิงไม่โดน เสร็จไปแล้วน่าจะ3เครื่องมั้งเนี่ย ไม่มาเว้ยน่าจะไปปั่นเครื่องต่อป่าวะ เลยเฟสไป เรียบร้อยเลยเฟสจ้า เครื่องไวอยู่เด้อ ขอ skill ปลดได้ไหม อ้าว รำคาญ แม่งทนอยู่ได้ แพทต้องไปฮิวนะ น้องหอมปั่นเครื่องกลางโอเค ก็นี้โซนละ มีคนมา เห็นละ น้ำหอม นั่นแน่ โอ้ย เรียบร้อย แพทมาไหม แพทมาว่ะ ไปเข้าช่วยต้นไอหมูป่าบ่อนปะวะ ไม่น่าเว้ย แพทอยู่แถวนี้ แอบเหรอ นี่ไง ลืมดูว่าจะเก็บบุ้งวะ มา บุ้งมา <laughs> โอ้มันไม่ง่ายเลยนะ นะครับรอบนี้เจอไอเหยินนะ ถ้าเหยินมันเกาะหน้าต่างก็เล่นยากเห็นนะโพลัน เดี๋ยวทำไมหาไม่เจอ เฮ้ย มีแถวนี้ไม่ใช่เหรอเสื้อขาวๆเห็นอยู่นะ เข้าตู้เหรอ ตู้ก็แย่แล้ว บ้ามองไม่เห็นเฉยเลย แม่งแอบหลังตู้ เอาระบบ โคตรเสียเวลาเลยหาไม่เจอแอบหลังตู้ ยังชอบ เมื่ออยู่กลางโอเค ไป2เครื่องแล้วจ้า คนแม่งก่อนแล้วกัน เก็บเครื่องมือ มีใครไปช่วยป่าวะไม่มีเหรอ มือมาละ โอ้ตีไม่ทันว่ะ งั้นได้แผลมือนะ นั่นก็เสียไอเดสไปอันหนึ่งอัน โหมันฉีกไปดิยังโคตรไกล โอเค skill ปลดล็อก อย่ามากวนตีนอย่ามากวนตีน จะมาเป็นจะลง ล่อตาล่อใจ เหมือนล้มนะ อีกเครื่องอยู่ตรงนู้นโอเคเห็นละ ไปด่วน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  โอ้โหไม่ยังทัน โอ้ยมันกดไม่ติดวะ โหปิง40เลยเหรอเกิน ดูมันวิ่งเลย เสียเวลาแล้วเนี่ย เอาเครื่องก่อนวะ โอ้เครื่องเสร็จเชี่ย บ้าไปแล้วเครื่องทันด้วย ทำไมปิงมันเยอะจังวะ เครื่องมือเสร็จว่ะ เฮ้ยตรงนั้นมีหลุมปะวะ มีหลุมนี่หยาบเลยนะ นั่นไง เชี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้ยเกือบตายกู เสียเวลากับทนายแล้วก็มาไล่ปิดปีด้วยนะ มันวิ่งแล้วมันตามไม่ทันนะ โคตรตึงอะครับ